สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิกกี้ ชนะชัย Official นะครับ วันนี้อยู่ที่สปป.ลาวนะครับ พี่น้อง เขาสิไปใส่ก่อนก็ ไปซื้อของบอก เดี๋ยวนะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ พระธาตุโพนนะครับอยู่ที่สปป.ลาวนะครับ พี่น้องตอนนี้นะครับ มาสักการะ มาไหว้อันนี้ครั้งที่สองแล้วที่มานะครับ อันนี้ครั้งที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศภายข้างในนะครับ พี่น้องตอนนี้นะครับ ก็ได้แล้ว ได้แล้ว ฟิว นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวฮอซี่เข้าไป ไหว้นะครับ พระธาตุอิงฮังนะครับ อันนี้ทีมงานแฟร ทีมงานนอนน้อยแต่นอนนะ แต่บางวันก็ไม่ได้นอน ครับตอนนี้ฮอดแล้วนะครับพี่น้องคน มื้อนี้เป็นวันพระน้ำนะครับ มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่น้ำนะครับ คนก็เลยหลายแน่นะครับ ครับ นี่นะครับ มาถึงแล้วนะครับ พี่น้อง สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เขากะอยู่พระธาตุโพนก่อนนะครับ อีกจักหน่อยให้จังสิไปพระธาตุอิงฮังนะครับ ตอนนี้อยู่พระธาตุโพนนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปไหว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปไหว้ก่อน นี่คือบรรยากาศนะครับ คนเยอะมาก เยอะมากๆ คนไหล อันนี้คือ พระธาตุโพนนะครับ อยู่ที่สปป.ลาวนะครับผม นี่กี่มาเที่ยว มา เที่ยวนะครับ นี่พี่น้อง วัฒนธรรมทางพี่น้องฝั่งลาวนะครับ พี่น้อง วันพระวันศีลนะครับเขามาเที่ยวเที่ยวอะไรครับ นี่เป็น ก็จะ เครื่องไหว้ก็จะมี เพื่อนว่าขันบักเบงนะครับขันบักเบงคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ธูปแล้วก็ดอกบัว นี่ครับ สวยมาก สวยมาก กำลังจุดธูปอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กำลังไหว้นะครับ ขออนุญาตเดินนะครับ เดินไป ตึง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  ต่อไปเราก็สิเป็นการอธิษฐานนะครับ ต่อ องค์พระธาตุนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตอธิษฐานจักคราวก่อนนะครับ ครับพี่น้องตอนนี้เราก็ ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สิย่างออกไปข้างนอกแล้วนะครับ ไปหาน้องก่อนนะครับ ตอนนี้แดดร้อนมากนะครับ แดดร้อนมากๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ การไหว้ บูชานะครับนี่พระเด็กอยู่ข้างหลังนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราสิทำการ ช้อปปิ้ง ไปข้างหน้าไปดูของ เรียบร้อยแล้วนะครับ แดดร้อนมาก แดดร้อนคักอีหลี
ข่าวไปบ่
แต่ว่าบ่เป็นหยังนะครับมื้อนี้วันพระเราตั้งใจมาแล้วนะครับ แดดร้อนปานใดเราก็สู้นะครับ ตอนนี้ ครับพี่น้องตอนนี้เรา ไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องตอนนี้มากิน ข้าวปุ้น
ผสมน้ำยา
น้ำยาผสม ข้าวปุ้นนะครับ อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ถ้วยเท่าไหร่
15,000พี่น้องถ้วยบักใหญ่ จะได้สิกินเบิด กินบ่เบิดครับพี่น้อง มันหลาย เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ นี่อันนี้ ข้าวปุ้นน้ำยาผสมก็คือเอาผสมกับกะทินะครับ อันนี้แบบข้าวปุ้นซื่อๆกับน้ำยากะทิแม่นบ่
มีกะทิ
มีกะทิแม่นบ่
มีกะทิ
อันนี้ก็มีกะทิ
อันนั้นเนี่ยข้าวปุ้นแต่น้ำยามีกะทิ
อันนี้ครับ เออข้าวปุ้นแต่น้ำยามีกะทินะเขาเป็นคนกินไป
มีแต่คน
เขาคือผู้นำแฟชั่น
มานำกันกับแปลกหมด
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้นิกกี้กลับมาฮอดห้องแล้วครับพี่น้องก็ เมื่อยครับ แต่ว่าอิ่มบุญอิ่มใจนะครับจังใดกาฝากพี่น้องนะครับซอยเขาไปเบิ่งในเด้อจังใดกาให้กำลังใจแรงเชียร์แรงใจกันนะครับพี่น้องช่วงนี้นิกกี้อาจสิบ่ได้แบบว่า บ่ได้ไปขึ้นหมอลำวงใดเพราะว่านิกกี้กำลังลุยงานธุรกิจอยู่นะครับจังใดกะให้พี่น้องนะครับซอยมาเบิ่งนะครับซอยเชียร์ซอยสนับสนุนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขอเวลาสักพักหนึ่งนะครับ นิกกี้สิไปขึ้นหมอลำแน่นอนครับพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ขออนุญาตพักก่อนนะครับ จั่งใดมื้อนี้ก็เอาบุญมาฝากพี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้นะครับ